เสร็จแล้วครับ หมกหม้อของผมนะครับ ครั้งนี้ไม่ได้ซื้อน้ำกะทิมานะครับ ผมต้องใช้ข้าวเบือใส่เอาก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำหมกหม้อนะครับผม ผมก็ใช้หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็พระเอกของเราหน่อไม้นะครับ หน่อไม้เราก็ใช้ช้อนส้อมนะครับ ขูดขูดขูดให้มันเป็นเส้นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ หัวหอมนะครับ ตะไคร้ แล้วก็พริกนะครับผม แล้วก็ข้าวเบือนะครับ เดี๋ยวผมจะตำข้าวเบือก่อนเลย เราก็จะตำข้าวเบือก่อนนะครับ ตำให้ละเอียดเลย นี่ครับทุกคนครับ ข้าวเบือของผมนะครับ ก็คือข้าวสารผมตำนะครับผม ตำจนละเอียดแล้วนะครับผม ผมก็จะตักออกครับ ครับผม ผมก็จะตัก ข้าวเบือนะครับผม ที่เราตำไว้ ใส่ถ้วยไว้ก่อนเลย ครับ โอเค แล้วเราก็จะเอาเจ้าตะไคร้นะครับผม ตะไคร้หัวหอม นะครับ ใส่ลงไปนะครับ พร้อมกับพริกนะครับผม ผมชอบเผ็ดๆหน่อย ผมก็จะใส่ นะครับ หลายๆเม็ดนิดนึง ครับ ใส่ไปเลย เสร็จปุ๊บ ตำส่วนผสมของเราให้เข้ากันครับ นะครับทุกคน เราก็จะตำพอหยาบๆนะครับ ตำไม่ต้องละเอียด ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟกันเลยครับผม ผมก็จะเอาเครื่องแกงที่ผมตำไว้นะครับ ลงไปผัดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ ให้หอมๆสักนิดนึงนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยเพื่อความหอม หอมสักนิดนึงนะครับผม และเดี๋ยวเราจะใส่หมูสามชั้นลงไปครับ นะครับ พอหอมๆนะครับ เราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ นี่ครับ ทุกคนครับ หมูก็เริ่มเข้ากันเซตตัวนิดนึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ น้ำใบยะนางลงไปครับ ใส่น้ำใบยะนางลงไปแล้วครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะครับผม ใส่หน่อไม้ลงไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันและรอให้เขาเดือดนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ข้าวเบือลงไปนะครับ แล้วก็เคี่ยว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 เดี๋ยวพอเขาเข้ากันแบบพอสุก พอดิบพอดีแล้วเราก็จะมาปรุงกันอีกทีนะครับผม นี่ครับทุกคน เริ่มเดือดแล้วครับผม เริ่มได้ที่แล้วครับ นี่ เริ่มได้ที่แล้วครับ หมกหม้อของเราใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะปรุงด้วยการใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับผม ทัพพีหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำปลาลงไปนิดนึงนะครับอุ้ยน้ำปลากระชอก แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะครับรสดี เสร็จแล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปครับผม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วครับทุกคนครับ อืม ครับผมทุกคน วันนี้ผมก็ก็ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าใส่ข้าวเบือน่าจะเยอะเกินไปและข้าวมันเป็นก้อนๆแต่โดยรวมก็ถือว่าอร่อยครับหอมกินได้รสชาติโอเคครับแต่แค่จะแบบว่าเหมือนมีข้าวเบือเยอะเกินไปนะครับผมแต่ถ้าใครชอบหนืดๆผมก็ว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับผม ครับผมก็ คลิปก็จะประมาณนี้นะครับผม ตรงไหนที่มันไม่ smooth ไม่สอดคล้องยังไงเพื่อนๆก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมอันนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสามแสบพาเพลินด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ